รุน รุน
แล้วครับเล่นน้ำแล้วครับ
เต็มที่ไปเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วคำหมื่นไม่ยอมอาบน้ำนะครับคลิปนี้ พาคำหมื่นอาบน้ำครับเพราะว่าเนื้อตัวสกปรกมอมแมมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปอาบน้ำนะครับผม เฮ้ย ทำความสะอาดให้คำหมื่นครับ สกปรกหมดแล้วครับนี่ ครับ เอาเต็มที่แล้วครับ ลงครับ ลง ครับ เอาลง ครับ มุดลง เรื่อยๆถอย น้ำไม่ค่อยลึกครับถอย เลื่อน อ้าวทำไมเรา เอาลงครับ พูดเลยครับ เลื่อน รุน รุน
แล้วครับเล่นน้ำแล้วครับ
เต็มที่ไปเลยครับ ลงครับ ลง ลง เต็มที่เลยครับ อย่าลงครับ อย่าลงครับ อย่าลง เฮ้ย โอ้ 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 สุดยอดเลยครับ <laughs> คำหมื่นไร้กาครับ โอ้ เปียกหมดแล้วครับเนี่ย ลง มุด ลง ลงครับ มุด เดินไป ทำความสะอาดครับขัดที่ดี อย่าลงนอน เอาลงมุด เอาลง อย่าลงมุด ลง สงสัยก็หมื่นอยาก ให้ควรอาบน้ำด้วยครับเปียกแล้วหมดเลยครับนี่ ลง ลง มุด มุดลง เอามุดลง มุด ลงครับ มุดลงนี่ มุด ลง มุดลงนี่ มุด นี่มุดลงเอา เอา ตักเข้า ถุง ตัก เข้าถุง ทักทายหน่อย สนุกไหมเสียหน่อย สนุกมากเลยครับ เอาถอย เดินถอย ครับลุง สะอาดไหมครับ ถูด้านล่างก่อนครับ ยังไม่สะอาดครับ คำหมื่นรุนแรงมากครับคำหมื่น หลังจากคลิปที่แล้วไม่ยอมอาบน้ำครับ คลิปนี้แกล้งควานเลยครับ ควานว่าจะไม่อาบน้ำครับว่าจะไม่ให้เปียกครับ ไม่ไหวครับก็หมื่น เทเลยครับ มาเรียนมาถอยพี่ มาหมุน หมุนถอยแน่ สงสัยคำหมื่นจะชอบกล้องนะครับ มาพี่ถอยเพ่น มา ขัดดีๆก่อนครับ ทำความสะอาดให้สะอาดครับ วันนี้หนาวก็ต้องอาบครับเพราะว่าเพื่อนครับเอ้า ทำมือเห็นกล้องมาได้เลย ไป เดินหาแต่กล้องเลย เอานี่ คุณพี่ถอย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  เอาเดินตามอย่างเดียวเลยครับผม เดินตามแต่กล้องเลยครับ หมุนมาถอยเลยถอย ถอยหมุนถอย เอา นิ่งนิ่งนิ่ง ตอนนี้อาบน้ำเสร็จแล้วครับ พาคำหมื่นเข้าหลักไปกินหญ้าแล้วครับผม ตามไปดูครับ ไปเข้าหลักครับ หลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วทำความสะอาดเสร็จแล้ว เย็น หนาวแล้วครับผมหนาวแล้วครับ เปียกหมดเลยครับนี่ คำหมื่นจัดเลยครับวันนี้เปียกเลยครับ คำหมื่นไม่ยอมไปครับ เอา คำหมื่นชอบกล้องครับผม ไม่ยอมไปเลยครับ ใครจะให้กล้องออกก่อนครับผม บุญทักทาย FC หน่อยเร็วบุญ สวัสดีค่ะหน่อยเสียงดัง สวัสดีค่ะหน่อยเร็ว ทักทายที่ FC หน่อยสวัสดีค่ะ ยัง บนสูงเอา เสียงไปไหน บุญ ขอบคุณค่าน้อยสวัสดีค่ะเร็ว เสียงดัง โอ้ไม่เต็มใจครับผมไม่เต็มใจครับ ไม่มีกล้วยครับ ก็เลยไม่ทำครับผม ถ้ามีกล้วยคำหมื่นสั่งง่ายครับ ไม่มีของกินคำหมื่นนี่ bye bye ครับ ไม่เอาครับ ไม่สนนะครับผม เราจะเข้าหลักแล้วครับ ผมจะพาคำหมื่นเข้าหลักแล้วครับ นี่ครับป่าหญ้าที่สวยครับผม ที่คำหมื่นมากินมาอยู่ครับ อาหารเยอะแยะครับ นี่คือต้นที่คำหมื่นชอบนะครับผม คำหมื่นเห็นแล้วเร่ง ใส่เลยนะครับ ชอบเลยครับ ต้นแบบนี้ครับผม เพียบเลยครับ ต้นเล็ก ๆ แบบนี้ช้างกิน ดีครับ คำหมื่นชอบมากๆครับ นี่ครับ คำหมื่นอยู่ที่นี่ก็ผิวพรรณก็จะชุ่มฉ่ำดีนะครับ ดูนะครับ จะไม่มีสีแดงสีอะไรนะครับ จะดำปึ๊ดเลยนะครับ สวยมากๆครับ สุดท้ายนี้ต้องขอฝากด้วยนะครับผม ฝาก ช่องพังคำหมื่นนะครับ ฝากเข้าไปกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ